ส่วนที่จังหวัดชลบุรีเขาบอกว่ามีปัญหากันระหว่างสามีเก่านะครับกับอดีตภรรยาว่าอย่างนั้นเถอะนะครับตามข่าวได้แจ้งว่าสามีเก่าเนี่ยคลุ้มคลั่งและก็บุกไปตบเนี่ยฮะ สาว นะเป็นผู้จัดการร้านเสริมสวยพัทยาเนี่ยนะครับโดยสามีเก่านะระแวงว่าสาวของเขาเนี่ยนะครับไปมีชายอื่นหรือไม่นะครับทำให้ลูกค้าในร้านเสริมสวยเนี่ยโอ้โหตกใจผวากันทั้งร้านเลยมีภาพนี้ให้ดูครับ
โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์มึงอยู่ไหน โทรศัพท์มึงอยู่ไหนวะโทรศัพท์มึงอยู่ไหน โทรศัพท์มึงอยู่ไหน โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์มึงอยู่ไหน มึงพูดได้ยังโทรศัพท์มึงอยู่ไหน โทรศัพท์มึงอยู่ไหน มึงของมึงอยู่ไหนเอาแค่ของมึงอยู่ไหน
ไม่ มันไม่เหมือนเดิม
เอาของมึงอยู่ไหนไม่สน ไม่สน เอาของ
เราให้เธอหมดเลยเราก็ว่าชีวิต
มึงพูดกับมึงดีๆนะ
ทานโทษเถอะเป็นภาพที่รุนแรงนะครับเนี่ยดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับเนี่ยไม่ส่งเสริมการใช้ความรุนแรงไม่ว่ากับใครนี่นะฮะ คือเป็นภาพของการทะเลาะกันโดยฝ่ายชายเนี่ยไปทำร้ายฝ่ายหญิงทีนี้นะครับภาพต่อไปนี้เป็นภาพที่นายจ้างก็พาผู้ที่เสียหายก็คือนางสาวปัดนะครับนามสมมุติเนี่ยนะอายุ 36 ปีซึ่งเธอก็เป็นผู้จัดการร้านเสริมสวยย่านเทพประสิทธิ์พัทยาใต้ชลบุรีไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจนะครับเพื่อให้เอาผิดกับอดีตแฟนหนุ่มของเธอหลังจากที่บุกไปทำร้ายเธอตามที่เห็นในคลิปนี้นะครับถึงสถานที่ทำงานเลยจนกระทั่งเธอได้รับบาดเจ็บว่าอย่างนั้น ผู้เสียหายนางสาวปัดนะครับก็ให้การว่าขณะที่เธอนี่นะฮะกำลังปฏิบัติงานอยู่ในร้านจู่ๆก็มีอดีตแฟนนะอดีตแฟนนี่นะฮะได้บุกเข้ามาและตบเธอนี่ตามร่างกายเธอก็ช้ำอยู่หลายจุดเลยตีใบหน้าเธอนี่นะฮะและก็พยายามฉุดกระชากเธอขึ้นรถยนต์โดยอ้างว่าต้องการเคลียร์ปัญหาส่วนตัวซึ่งในขณะนั้นนะครับระหว่างที่เกิดเหตุก็สร้างความแตกตื่นให้กับลูกค้าและก็พนักงานในร้านเป็นอย่างมากโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายหรือคำนึงถึงความเหมาะสมเลยนี่เธอพูดถึงอดีต แฟนหนุ่มของเธอว่าอย่างนั้นเถอะ เธอบอกว่าอดีตเคยเนี่ยคบหากินอยู่กับผู้ชายคนนี้ลักษณะก็เป็นสามีภรรยากันเนี่ยนานประมาณสัก 3-4 ปีต่อมาก็มีการแยกทางกันเนื่องจากว่าฝ่ายชายมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวชอบหาเรื่องทะเลาะกับเธอและก็ลงท้ายด้วยการทำร้ายร่างกายเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอย่างนั้นนะฮะที่ผ่านมาเธอก็ถูกใช้เรียกว่าถ้อยคำรุนแรงมันบั่นทอนจิตใจเธอมากแต่ทั้งเมื่อเราต้นเดือนที่ผ่านมานะครับฝ่ายชายก็ติดต่อมาขออาศัยอยู่ด้วยชั่วคราวอ้างว่าตกงานยังหางานทำไม่ได้ด้วยความสงสารเธอก็ยอมให้พักด้วยว่าอย่างนั้นอย่างไรก็ตามระหว่างอยู่ร่วมกันเนี่ยฮะผู้เสียหายก็ต้องเป็นฝ่ายทำงานเลี้ยงเพียงคนเดียวเลยคือฝ่ายหญิงเนี่ยทำงานเลี้ยงฝ่ายชายขณะที่ฝ่ายชายเธอก็บอกว่าไม่ช่วยเหลือใดๆและก็ยังมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากขึ้นกระทั่งเกิดเหตุทะเลาะกันอย่างรุนแรงผู้เสียหายนะครับเธอก็เลยตัดสินใจขอให้ฝ่ายชายออกไปจากชีวิตเธอและก็ให้ย้ายออกไปพักอาศัยนะครับอยู่ที่อื่นนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหากระทั่งเช้าวันเกิดเหตุฝ่ายชายได้บุกมาที่ร้านเสริมสวยของเธอที่เธอทำงานอยู่เป็นผู้จัดการร้านเนี่ยก็ปรีเข้ามากระชากผมเธอต่อหน้าต่อตาลูกค้าเลยและก็ไล่ทำร้ายเธอ ร่างกายเธอก็บอบช้ำและก็สอบถามหาโทรศัพท์มือถือและกุญแจรถอ้างว่านะครับเนี่ยความหวาดกลัวระแวงว่าผู้เสียหายเนี่ยจะไปมีชายอื่นนะฮะก็เลยพยายามบังคับเธอเนี่ยขึ้นรถเพื่อไปเคลียร์ปัญหาที่ห้องพักแต่ว่าเธอก็เห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันรุนแรงเกินไปเธอไม่ยอมนะฮะก็เลยตัดสินใจเนี่ยเข้าแจ้งความเพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับฝ่ายชายตามข้อของกฎหมายอ้าวฟังเสียงผู้เสียหายครับฝ่ายหญิงฮะ
ครับ
แผลนี่มันเกิดจากการอะไรอะน้อง
ไม่เชื่อใจว่าหนูไปนอนไหนมาแต่ว่าหนูนอนอยู่กับน้องตอนนี้ก็มีแบบว่าเหมือนกับเขาคิดว่าเรามีคนอื่นทำไมหมดใจไวจังอย่านับครั้งให้โอกาส หลายเรื่องหลายอย่าง
อืม
ก็คือเลิกกันแต่หนูก็ไม่ได้หนูก็คือไม่อยากลงดีเทลอะไรละ
ก็เลิกกันก็อย่ามาทำร้ายเราอะนะ
ใช่ถูกต้องไม่ยังไงผู้หญิงเราทุกคนก็ไม่สมควรที่เขาชอบทำร้ายคนอื่น
แล้วแฟนเราเนี่ยเป็นคน อืม
ใช่แล้วก็เป็นนิสัยส่วนตัวของเขาคือเขาเป็นคนหัวร้อนนะพี่คุยกันแล้วอ่ะแล้วก็
เบื้องต้นนะครับเมื่อไปแจ้งความไว้ตำรวจก็ได้ส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายเพื่อบันทึกเป็นหลักฐานทางการแพทย์และกำหนดนัดหมายสอบปากคำเพิ่มเติมและก็เตรียมจะเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบถามนะครับเอาผิดตามกระบวนการของกฎหมายกันต่อไป
เราให้โอกาส
ครับ